กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม มีสองผัวเมียคู่หนึ่งครับท่านผู้ฟัง ทำข้าวแกงขายอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน ลูกเต้าไม่มี ผัวชื่อว่าทุย อายุห้าสิบสี่ปี ส่วนเมียอายุห้าสิบปีพอดี ชื่อว่านีครับ ตอนเปิดร้านขายข้าวแกงช่วงแรกๆก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า พอช่วงหลังๆมานี่ลูกค้าก็เริ่มลดน้อยถอยลง ทั้งๆที่รสชาติฝีมือการทำอาหารของยายนีนั้น รสชาติก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรทีเดียวครับ และเมื่อกับข้าวเริ่มขายไม่ได้ขายไม่ดีสองผัวเมียจึงได้มานั่งปรึกษาหารือกัน เออนี่พี่ทุย ทำไมช่วงหลังๆมาเนี่ยลูกค้ามันหายหน้าหายตาไปไหนหมด กับข้าวที่ฉันทำรสชาติก็อร่อยทำไมถึงขายไม่ดีนะพี่ทุย เออนี่แมนนี ฉันเคยได้ยินลูกค้าของเราบางคนน่ะ มันบ่นกันว่า กับข้าวที่ร้านเราน่ะรสชาติก็อร่อยใช้ได้อยู่ แต่แม่นี้น่ะตักแกงให้ลูกค้าตักก็มีแต่ผักไม่ค่อยตักหมูตักเนื้อให้เขาเลย เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะมากินนะแม่นี ฉันก็อยากตักไก่ตักหมูตักเนื้อให้ลูกค้าเยอะๆนะพี่ทุยแต่ของมันก็แพงเหลือเกิน ตักน้อยลูกค้าก็ว่าตักเยอะเราก็ขาดทุนนะพี่ทุย แล้วแม่นี้ตักให้มันพอดีพอดีไม่ได้เหรอจ๊ะ แล้วตักพอดีพอดีมันต้องตักประมาณไหนอะพี่ทุย คนเรื่องมากมันก็บอกว่าเราตักน้อยอยู่ดีละจ้า พี่ทุยอย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนพวกนี้มากมายนักเลยนะพี่นะ ข้าวของก็แพง ลูกค้าก็น้อย เงินทองก็เริ่มล่อยหลอเข้าไปทุกทีแล้วนะแม่นี เรื่องกำไรขายข้าวแกงก็ไม่ต้องถามถึงเลย จะให้ได้ทุนในแต่ละวันนั้นก็ยากเย็นแสนเข็ญ เราจะทำยังไงกันต่อไปดีละจ๊ะแม่นี เออถ้างั้นฉันว่าจะลองไปกู้เงินนอกระบบดูนะจ๊ะพี่ทุย ว่าจะเอามาทำทุนสักหน่อยอ่ะ คิดดูดีๆนะแม่นีนะ กู้เงินนอกระบบน่ะดอกมันสูงนะแม่นี แถมพวกเก็บเงินกู้แต่ละคนน่ะพวกมันโหดกันน่าดูฉันเคยได้ยินข่าวมาว่าหากจ่ายเงินไม่ตรงตามที่นัดพวกมันก็จะกระทืบเอาเลยนะแม่นีนะ แม่นีจะยืมแม่นีก็คิดดีๆละกันโธ่เอ้ยพี่ทุย ฉันยืมไม่เยอะหรอกพี่ยืมสักหมื่นสองหมื่นขายของได้ฉันก็กล่าวว่าจะคืนเขาเลยฉันไม่เอามายืดเยื้อให้มันบานปลายหรอกจ้ะพี่ทุยพี่ทุยไม่ต้องห่วงฉันนะจ๊ะ อืม งั้นก็แล้วแต่แม่นีก็แล้วกันนะแม่นีว่ายังไงฉันก็ว่าตามนั้นแหละ แล้วในวันรุ่งขึ้น ยายนีแกก็ได้ยืมเงินจากเจ้าพ่อเงินกู้นอกระบบมาเป็นจำนวนถึง สองหมื่น บาท ส่วนดอกเบี้ยนั้นก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้นเองครับท่านผู้ฟัง ส่วนเงินที่ได้มายายนีแกก็ไปซื้อข้าวของซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อไก่มาขายของแบบเต็มอัตราศึก เพราะแกหวังว่ากับข้าวที่แกทำมาแล้วนั้นจะขายดิบขายดี แต่เหตุการณ์ก็กลับไม่เป็นอย่างที่แกคิดครับ ข้าวแกงของยายนีก็ยังขายไม่ได้ขายไม่ดีเหมือนเดิม ส่วนพวกที่ปล่อยเงินกู้ก็เริ่มมาทวงเงินแกไม่เว้นแต่ละวัน ป้า เมื่อไหร่ป้าจะใช้หนี้ฉันสักทีอ่ะ โธ่ไอ้หนู ช่วงเนี้ยป้าไม่ค่อยมีเงินเลยลูก ข้าวแกงก็ขายขาดทุนทุกวันป้าขอผ่อนผันไปอีกสักวันนะลูกนะ ได้ป้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันมาใหม่ป้าเตรียมเงินไว้ให้ฉันด้วยนะ มาบ่อยๆอ่ะฉันก็เสียเวลา ฉันมาทวงเงินป้าทำไม่ได้เงินกลับไปอ่ะเดี๋ยวเถ้าแก่เขาต้องดุด่าว่าฉันป้าเข้าใจฉันด้วยนะ เอาหน้าไอ้หนู ผ่อนผันให้ป้าสักวันเดียวพรุ่งนี้ค่อยมาเอานะลูกนะ เหตุการณ์ที่พวกเงินกู้นอกระบบมาทวงเงินยายนีไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งหลายวัน แต่ก็จะจบลงด้วยการผ่อนผันของยายนีแทบทุกครั้งไป นานวันเข้าไอ้ยศคนเก็บเงินกู้ก็เริ่มจะหมดความอดทนจึงได้มีการขึ้นเสียงและลงไม้ลงมือกับยายนี นี่ป้า เมื่อไรป้าจะส่งดอกฉันสักทีอ่ะผัดวันประกันพรุ่งทุกวันเลยอ่ะ ก็ป้าไม่มีเงินเลยไอ้หนู ผ่อนผันให้ป้าสักวันไม่ได้เหรอลูก โธ่ป้าป้าผ่อนผันเงินดอกนี่มาเป็นเดือนแล้วนะจะเข้าเดือนที่สองแล้วด้วย ฉันก็มาตามที่ป้านะทุกวันน่ะรู้ไหมป้ามันเสียเวลา ป้ารู้ว่าป้าผิดนัดแต่หนูช่วยผ่อนผันให้ป้าอีกสักวันได้ไหมลูก เออ ได้ป้าถ้างั้นวันนี้ฉันขอข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่าติดไม้ติดมือไปหน่อยก็แล้วกัน ไปให้เถ้าแก่ฉันดูหน่อย ว่าที่ฉันมาเนี่ยก็พอมีผลงานอยู่บ้าง พอพูดจบไอ้ยศชายเก็บเงินกู้นอกระบบ ก็มองหาข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่า แล้วมันก็ได้เดินเข้ามาในบ้านหยิบเอาข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่าไปจำนวนหนึ่ง แถมยังเอาพระเครื่องพระบูชาที่แกบูชาไปด้วย โธ่ไอ้หนูอย่าเอาของป้าไปเลยป้าจะหาเงินมาใช้ให้นะลูกนะอย่าเอาของป้าไปเลยลูก นี่ป้า ที่ฉันเอามานี่ยังน้อยนะถ้าป้าไม่ยอมใช้นี่อ่ะมีหวังอ่ะป้าคอยดูฉันเอาไปเยอะกว่านี้แน่ไม่เชื่อป้าก็ลองดูนะ หลังจากที่ไอ้ยศคนเก็บเงินกู้กลับไปแล้วลุงทุยกับป้านีสองผัวเมียก็ได้มานั่งคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน เป็นยังไงล่ะแม่นี ก็ไม่ยังไงหรอกพี่ทุย ยังไงพรุ่งนี้ฉันก็ต้องหาเงินมาคืนเขาให้ได้ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะมาขนเอาข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่าของเราไปอีก งั้นเราจะเอายังไงกันดีล่ะแม่นี พี่มาถามซักไซเซาซีฉันได้ไหมพี่ทุย คนยิ่งกลุ้มๆอยู่ มานั่งถามนู่นถามนี่อยู่ได้ พี่ก็แค่อยากจะรู้นะแม่นี เพราะว่าเรื่องเนี้ย พี่ก็เคยเตือนแม่นีแล้วนะ ว่าให้เราระวังให้ดี เมื่อก่อนนะแม่นีถึงเราจะขายของกันไม่ดี แต่เราก็ไม่ได้ติดหนี้ใคร ตอนเนี้ยของก็ขายไม่ดี ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี แถมยังมาติดหนี้ติดสินเงินกู้นอกระบบมันอีก มันชักจะยุ่งไปกันใหญ่แล้วนะแม่นีนะ เออเออเออฉันรู้แล้วพี่ทุย พี่ทุยจะไปไหนพี่ก็ไปเถอะ ฉันปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว คนยิ่งกลุ้มๆอยู่ ยิ่งจะมาพูดให้กลุ้มหนักเข้าไปใหญ่อยู่ได้ เอาละ จากนี้ไปฉันจะตามใจแม่นี ฉันจะไม่พูดให้แม่นีรำคาญใจอีกแล้วล่ะ จะทำอะไรก็แล้วแต่แม่นีเลยนะ พอพูดจบลุงทุยก็เดินออกไปซื้อเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีขวดเล็กมากินดับกลุ้มอยู่คนเดียวครับ ส่วนป้านีเองหลังจากที่แกมีปากเสียงกับลุงทุยแล้ว แกก็เข้าไปนั่งสติอารมณ์อยู่ภายในห้องเพียงลำพัง จนในเวลาเช้าของวันต่อมาป้านีและลุงทุยก็ทำข้าวแกงขายตามปกติ แต่มันก็ยังขายไม่ดีเหมือนเดิมแล้วครับท่านผู้ฟัง จนเวลาผ่านไปบ่ายโมงกว่าๆไอ้ยศคนเก็บเงินกู้คนเดิมก็ได้มาหาป้านีอีก เป็นไงบ้างป้า ฉันมาเก็บเงินน่ะ มีให้ฉันหรือยัง วันนี้ป้าขายไม่ดีเลยอะ ป้าขอผ่อนไปอีกสักวันนะหนูนะ เมื่อวานป้าก็บอกว่าป้าขายไม่ดี วันนี้ป้าก็ขายไม่ดีอีก แล้วป้านัดฉันมาทำไม ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านป้า ฉันจะขนไปให้หมดเลย พอไอ้ยศมันพูดจบ มันก็เดินเข้าไปในบ้านทำท่าทางกำลังจะยกทีวีป้านีแกเห็นเข้าพอดี แกก็รีบวิ่งตามมา พร้อมห้ามปรามไม่ให้ไอ้ยศมันยกออกไป ตอนนี้ไอ้ยศมันโมโหหนักมาก มันก็เลยตัดสินใจตบป้านีเข้าไปทีนึง ลุงทุยแกอยู่ใกล้ๆ เมื่อเห็นว่าเมียของแกโดนตบ แกก็พุ่งตัวเข้ามาขวาง ไอ้ยศน่ะมันคิดว่าลุงทุยจะเข้ามาทำร้ายมัน มันก็เลยผลักลุงทุยออก พร้อมกับเตะลุงทุยไปเต็มแรงทำให้ลุงทุยแกล้มไปกองลงกับพื้นเลยครับ หลังจากที่ไอ้ทุยมันทำร้ายสองคนผัวเมียจนเสร็จ มันก็เอาทีวีใส่ไปที่ท้ายรถกระบะ ก่อนจะขับรถออกไปอย่างหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นป้านีก็ได้คลานเข่ามาหาลุงทุย เป็นยังไงบ้างล่ะพี่ทุย เจ็บมากไหมจ๊ะพี่ ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน แต่ฉันเจ็บใจมากกว่า ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย ฉันขอโทษนะพี่ทุย ไม่นึกเลยว่าเรื่องราวมันจะเลยเถิดมาขนาดนี้ ทีนี้ก็จำไว้เป็นบทเรียนนะแม่นี จ้าพี่ทุย ฉันจะไม่ก่อหนี้ก่อสินให้มากไปกว่านี้อีกแล้ว ฉันขอโทษจริงๆนะพี่ทุยนะ หลังจากนั้นสองคนตายายก็พยุงกันขึ้นมา แล้วเข้าไปนั่งพักในบ้าน ทั้งคู่ก็ไม่พบว่าตนเองบาดเจ็บแต่ประการใด ต่อมาลุงทุยแกก็เอามีดปังตอมาลับจนคมกริบ จนได้ที่แกก็ยิ้มเบาๆอย่างพอใจ ก่อนที่แกจะพูดกับป้านีขึ้นมาว่า ถ้ามันทำกับเราอย่างวันนี้อีก รับรอง ว่าฉันไม่เอามันไว้แน่นะแม่นี จ้าพี่ทุย ถ้ามันทำกับเราอีกครั้ง ฉันก็จะไม่ยอมแล้วล่ะพี่ เป็นไงเป็นกัน และในวันต่อมาป้านีกับลุงทุยก็ขายข้าวแกงกันตามปกติ ก็ยังขายไม่ดีเหมือนเดิมครับ จนเก็บข้าวของเก็บร้านเสร็จก็เวลาประมาณสามโมงกว่าๆไอ้ยศคนเก็บเงินกู้คนเดิมก็ไม่มาสักที จนเวลาผ่านไปประมาณสองทุ่มกว่าๆครับท่านผู้ฟัง ในขณะที่ลุงทุยแกกำลังปิดร้านเตรียมพักผ่อน ไอ้ยศคนเก็บเงินกู้ก็เดินทางมาถึง มันลงจากรถกระบะมาด้วยสภาพมึนเมาเต็มที่ ไอ้ อย่าเพิ่งปิดบ้านสิวะ กูเพิ่งมาถึง มึงสองคนอยู่คุยกับกูก่อน โอ้ มาอะไรป่านนี้ กลับไปซะก่อนเถอะนะยศ พรุ่งนี้ค่อยมาหาป้าใหม่ก็แล้วกันนะลูก พรุ่งนงพรุ่งนี้อะไรวะฮะ กูมาเก็บเงินกู มีแล้วก็มาให้กูเลย ชักช้าเสียเวลา เดี๋ยวกูจะต้องไปกินเหล้าต่ออีก ไวๆเข้า ชักช้า เดี๋ยวกูก็โตอีกหรอก โดนเมื่อวานพวกมึงไม่เข็ดใช่ไหมวะ โอ้ยเข็ดจะเข็ด แต่ให้เวลาป้าบ้างสักวันได้ไหมจ๊ะพ่อยศ อีห่าแกนี่ มึง อีห่าลาก มึงนี่พูดไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวมันตบหัวทิ่มแหละมึงอยากลองดีกูมากแล้วไงวะฮะไอ้แก่ และในระหว่างที่ป้านีกับไอ้ยศกำลังยืนคุยกันอยู่นั้น ลุงทุยแกก็ค่อยๆย่องเข้ามาข้างหลังไอ้ยศเงียบๆลุงทุยแกบรรจงสับมีดปังตอลงไปที่หลังคอของไอ้ยศ จนหัวของไอ้ยศมันหลุดออกมาจากบ่าทีเดียวครับ ไอ้ยศตายคาที่เลยครับท่านผู้ฟัง ส่วนลุงทุยและป้านีในขณะที่เห็นไอ้ยศตาย แกสองคนก็ไม่แสดงอาการตกใจหรือหวาดกลัวแต่ประการใด ทั้งคู่หันมายิ้มให้กัน ก่อนที่ป้านีจะหาผ้ามาทำความสะอาด เช็ดเลือดที่เจิงนองอยู่กับพื้น ส่วนลุงทุยก็ค่อยๆลากศพของไอ้ยศไปที่ห้องน้ำลุงทุยแกค่อยๆบรรจงใช้ปังตอสับและแล่เนื้อของไอ้ยศออกมาอย่างช้าๆเมื่อป้านีแกทำความสะอาดพื้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็เดินไปที่ห้องน้ำเพื่อช่วยลุงทุยชำแหละร่างกายของไอ้ยศให้เสร็จอย่างรวดเร็วนั่นเองครับท่านผู้ฟัง ก่อนที่ลุงทุยแกจะพูดขึ้นมาว่า ทีนี้เราก็ไม่ต้องใช้หนี้ให้มันอีกแล้วนะ สมน้ำหน้าวอนตายเองนะมึงอ่ะ แล้วจะทำยังไงกับศพมันดีล่ะพี่ทุย เดี๋ยวเลาะเอาเนื้อออกจากกระดูกมันให้หมดเลยนะแม่นี กระดูกมันน่ะฉันจะไปทิ้งที่บ่อส้วม ส่วนเนื้อของมันน่ะ เราก็เอาไปทำแกงทำกับข้าวขายได้เลย แบบเนี้ยเขาเรียกว่าโชคสองชั้นไม่ต้องใช้หนี้ แถมยังมีเนื้อมาขายให้คนกินอีกสุดยอดเลยนะแม่นีนะ <laughs> หน่อยพี่ทุยความคิดของพี่ทุยเนี่ยแยบยลหลักแหลมจริงๆเลยนะ ฉันละตามไม่ทันเลย งั้นก็ตกลงเอาอย่างที่พี่ทุยบอกก็แล้วกันนะพี่นะ นั่นไง เนื้อที่ฉันชำแหละได้แล้ว แม่นีเอาไปทำกับข้าวได้เลยเอาไปซะสิ ได้จ้ะพี่ทุยงั้นฉันเข้าครัวทำกับข้าวก่อนแล้วกันนะพี่มีอะไรก็เรียกฉันแล้วกันนะพี่ทุย และหลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันจนจบต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของใครของมัน ยายนีก็จัดแจงเตรียมทำกับข้าวขายในวันพรุ่งนี้โดยมีเนื้อของไอ้ยศคนเก็บเงินกู้เป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหารนั่นเองครับท่านผู้ฟัง ส่วนกระดูกและกะโหลกของไอ้ยศ ลุงทุยแกก็ไปถ่วงหินทิ้งลงไปในบ่อส้วมตามที่แกได้บอกกับป้านีไว้ เนื่องจากไอ้ยศมันเป็นคนตัวใหญ่ ร่างกายก็ค่อนข้างจะเจ้าเนื้อเนื้อของมันจึงได้เยอะมากพอสมควร หลังจากที่ป้านีทำกับข้าวเสร็จ ก็ยังเหลือเนื้ออีกจำนวนมาก และสามารถเอามาทำขายได้อีกหลายวันเลยทีเดียว จนพอถึงตอนเช้าป้านีก็เอาหม้อข้าวหม้อแกงเอากับข้าวออกมาเรียงขายตามปกติ วันนี้ป้านีแกทำกับข้าวหกอย่างก็มีแกงพะแนงผัดกะเพราคั่วกลิ้งอ่อมเนื้อต้มจืดแล้วก็แกงเผ็ด ป้านีแกเปิดร้านก็จะมีลูกค้าประจำของแกมานั่งกินตั้งแต่เช้าทุกวันส่วนจำนวนคนก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่มีเพียง สี่ถึงห้า คนเท่านั้นเองละครับท่านผู้ฟัง ซึ่งแต่ละคนก็สั่งกับข้าวราดแกงกันคนละอย่างสองอย่างพอทุกคนตักกลับเข้าปากเท่านั้นเองทุกคนก็ต้องตกใจกับรสชาติของเนื้อในวันนี้เพราะว่า อรรถรสของเนื้อนั้นมันช่างชุ่มฉ่ำทั้งหอมหวาน อย่างที่ทุกคนไม่เคยลิ้มลองมาก่อน และเมื่อกินเสร็จแต่ละคนก็สั่งใส่ถุงกลับบ้านอีกคนละสองอย่างสามอย่างเลยทีเดียว และในวันเดียวกันนั่นเองครับ คนที่มากินข้าวแกงของป้านีก็พูดกันปากต่อปาก ต่างพูดกันถึงความอร่อยอร่อยของอาหาร และปริมาณของเนื้อที่ป้านีแกตักราดข้าวให้อย่างจุใจ จึงทำให้สถานการณ์ร้านข้าวแกงของป้านีและลุงทุยพลิกกลับขึ้นมาดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง เช้าวันต่อมาหลังจากที่ป้านีแกเปิดร้าน จัดหม้อข้าวหม้อแกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ามีลูกค้าจำนวนมาก ก็ต่างมารอกินข้าวแกงของป้านี และคนทั้งหมดก็มากันโดยไม่ได้นัดหมาย จนข้าวแกงของป้านีนั้นขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่า แกเปิดร้านเพียงไม่กี่ชั่วโมงข้าวแกงของแกก็ขายหมดเกลี้ยงหายวับไปกับตา หลังจากที่ขายข้าวแกงจนหมดสิ้นลุงทุยกับป้านีก็เก็บข้าวเก็บของล้างถ้วยล้างชามเสร็จจนเป็นที่เรียบร้อย แล้วทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกัน เป็นไงล่ะแม่นี วันเนี้ยกำไรดีไหมจ๊ะ ดีสิจ๊ะพี่ทุย ขายหมดเกลี้ยงอ่ะกำไรสองพันกว่าบาทเลยนะพี่ทุยนะ แหม แบบนี้ก็แจ๋วเลยสิแม่นี <laughs> เออ ว่าแต่เนื้อในตู้เย็นน่ะใกล้จะหมดหรือยังล่ะแม่นี ยังเหลืออีกเยอะเลยจ้ะพี่ทุย ขายอีกได้เป็นอาทิตย์เลยละจ้ะ คงยังไม่หมดง่ายๆหรอกจ้ะพี่ และในขณะเดียวกันที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้น ไอ้ทิวเพื่อนของไอ้ยศก็ได้เดินทางมาหาคนทั้งคู่ เมื่อไอ้ทิวมันเดินทางมาถึง มันก็เอ่ยปากพูดกับป้าว่า สวัสดีครับป้านี อ้าว สวัสดีพ่อทิว มีธุระอะไรกับป้าเหรอจ๊ะ เออ ฉันว่าจะมาถามป้าเรื่องไอ้ยศนะป้า มันหายไปหลายวันแล้วอ่ะ อ๋อ เจอสิจ้าพ่อทิว สองสามวันที่แล้วว่ายศมาเก็บเงินกู้กับป้าเนี่ย ป้าก็ให้ไปจนหมดแล้วนะ เขายังไม่เอาเงินไปเคลียร์เหรอจ๊ะพ่อทิว เออ ป้าใช้หนี้หมดแล้วเหรอครับ ใช่จ้ะพ่อทิว ป้าคืนให้ยศเขาหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วลูก เอ๊ะ มันหายไปไหนของมันนะป้า เออ ถ้าป้าเจอไอ้ยศ ป้าก็บอกให้มันติดต่อหาฉันด้วยก็แล้วกันนะป้านะ ได้จ้ะพ่อทิว ถ้ายศอ่ะมันมาหาป้า ป้าจะรีบติดต่อไปหาพ่อทิวเลยนะ งั้นฉันขอบคุณป้ามากแล้วกัน ฉันกลับก่อนนะป้า ลุงทุยที่ฟังคนทั้งคู่พูดคุยกันอยู่ และเหมือนว่าแกจะคิดอะไรออก แกจึงได้เอ่ยปากพูดกับไอ้ทิวว่า เออ นี่พ่อทิว ช่วงเนี้ยขายของดีมากเลยอะฉันว่าจะขยายร้านสักหน่อย พ่อทิวอะพอจะให้ฉันหยิบยืมสักสองหมื่นได้ไหมล่ะ ได้สิลุง ลุงกับป้าใช้หนี้จนหมดแล้วก็สามารถยืมต่อได้ แต่เห็นแก่ที่ป้ากับลุงอ่ะเป็นลูกค้าฉันดี ฉันจะบอกเถ้าแก่ให้ลุงยืมสักห้าหมื่นเอาไหม ลุงยืมได้เลยนะ ถ้าลุงจะเอาอ่ะ โอ้ยห้าหมื่นเลยเหรอ เอาสิ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีเลย ฉันฝากพ่อทิวจัดการให้ด้วยแล้วกันนะ ได้ครับลุง งั้นพรุ่งนี้ค่ำๆเดี๋ยวผมจะเอาเงินมาให้ลุงกับป้านะครับ อืม ขอบใจมากขอบใจ ขอบใจทิวมากแล้วกันนะ ที่เป็นธุระจัดการให้ หลังจากที่ไอ้ทิวคุยธุระกับลุงทุยจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มันก็ได้ขอตัวกลับบ้าน ส่วนป้านีแกสงสัยว่าลุงทุยจะยืมเงินกู้ทำไมเขาอีก ในเมื่อตอนนี้ทั้งสองคนก็อยู่อย่างสบายๆ ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครอีกแล้ว นี่พี่ทุย พี่จะไปยืมเงินพวกมันทำไมอีกอะคราวก่อนน่ะ ฉันโดนตบเข็ดจะแย่อยู่แล้วนะพี่ ทีนี้มันจะให้ยืมอีกตั้งห้าหมื่นมันจะไม่หนักไปเหรอจ๊ะพี่ทุย แม่นนี้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกจ้า <laughs> พวกเนี้ยเราจะได้เงินห้าหมื่นไม่แน่นะแม่นี้ เราอาจจะได้เนื้อมาขายให้ลูกค้าอีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะ <laughs> หลังจากที่คนทั้งคู่พูดคุยกันเสร็จก็เข้านอนในเวลาต่อมานั่นเองครับท่านผู้ฟัง จนมาถึงตอนเช้าป้านีกับลุงทุยกำลังจะเปิดร้านก็พบว่ามีลูกค้าจำนวนมากมายเหลือเกินมายืนออรอซื้อข้าวแกงแกอยู่ที่หน้าบ้าน และทันทีที่ป้ากับลุงจัดหม้อข้าวหม้อแกงเสร็จ ลูกค้าก็ต่างกรูกันเข้ามาสั่งอาหารกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย จนลุงทุยต้องตัดสินใจให้ลูกค้าต่อแถวเรียงคิวกันสถานการณ์จึงกลับมาขายได้อย่างปกติ ส่วนป้านีนั้นแกก็ดีใจมากที่ลูกค้าต่างมาอุดหนุนแกอย่างคับคั่ง แกตักแกงราดข้าวให้ลูกค้าอย่างจุใจ โดยอย่างไม่หวงเนื้อไม่หวงผักเลยทีเดียว ข้าวก็ให้เยอะ เนื้อแกงก็ให้อย่างหนำใจ จนสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของแกทุกคนครับท่านผู้ฟัง จนมาถึงเวลาเกือบเกือบเที่ยงกับข้าวทั้งหมดนั้นก็ได้ขายหมดจนหมดสิ้นป้านีกับลุงทุยจึงได้ปิดร้านเร็วขึ้น จนเวลาผ่านไปประมาณสองทุ่มกว่าๆไอ้ทิวก็ได้เดินทางมาถึงบ้าน เออสวัสดีครับลุงทุยป้านีอ้าวทิวทำไมมาซะดึกดื่นเลยล่ะลูก พอดีผมไปเก็บเงินกู้มาหลายเจ้านะครับลุง เลยดึกไปนิดนึงครับ นี่ครับลุงเงินห้าหมื่นผมเอามาให้ลุงยืม ก็ตกลงกันที่ดอกร้อยละห้าสิบนะครับลุง เอาเอาได้ งั้นแม่นีมานับเงินดูนะว่าครบไหม เดี๋ยวฉันจะไปหยิบของแป๊บหนึ่ง พอลุงทุยพูดจบป้านีก็ขยับตัวเข้ามานับเงินอยู่ต่อหน้าไอ้ทิว ในขณะเดียวกันลุงทุยก็เดินเข้าไปในครัว แกหยิบมีดปังตอคู่ใจของแกออกมาแล้วค่อยๆเดินอ้อมไปด้านหลังของไอ้ทิว แกอาศัยจังหวะที่ไอ้ทิวเผลอบรรจงสับปังตอไปที่หลังคอของไอ้ทิวอย่างแรง ไอ้ทิวลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็ขาดใจตายไปในที่สุดครับท่านผู้ฟัง ป้านี ที่ดูเหมือนแกจะรู้งานแล้วแกก็รีบเอาผ้ามาทำความสะอาดคราบเลือดของไอ้ทิวในทันที ส่วนลุงทุยก็เอาศพของไอ้ทิวไปชำแหละในห้องน้ำการกระทำของคนทั้งคู่เหมือนอย่างที่แกเคยทำกับไอ้ยศอย่างไม่มีผิดเพี้ยนครับ ทั้งสองคนใช้เวลาเพียงไม่นานก็จัดการกับศพของไอ้ทิวได้อย่างเรียบร้อย นอกจากจะได้เงินห้าหมื่นจากไอ้ทิวแล้วแกยังได้ทั้งเนื้อของไอ้ทิวไปขายให้ลูกค้าของแกอีกด้วยครับ และสิ่งที่แกทำไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับท่านผู้ฟัง ลุงทุยแกยังได้เอาเงินที่ไอ้ทิวได้มาจากการไปเก็บเงินกับลูกหนี้มาอีกหลายแสนบาทเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาเนื่องจากอาการเหนื่อยล้าที่ทั้งคู่ได้ทำกับศพไอ้ทิวลุงทุยแกเลยบอกให้ป้านีไม่ต้องเปิดร้านขายกับข้าว จนในช่วงสายๆแกก็พาป้านีเข้าไปเที่ยวในตัวเมืองเป็นการให้ของขวัญกับชีวิต บรรดาลูกค้าที่มารอหวังจะกินข้าวราดแกงฝีมือป้านีจึงต้องผิดหวังไปตามๆกันจนเวลาบ่ายโมงกว่าๆลุงทุยก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจพาป้านีเข้าไปเที่ยวในตัวจังหวัดซึ่งก็เดินทางเพียงไม่นานเท่าไหร่เพียงครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว ลุงทุยพาป้านีไปที่ห้างสรรพสินค้าซื้อข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าสวยๆให้ป้านีใส่แถมยังพาป้านีไปซื้อสร้อยคอทองคำอีกด้วย ซึ่งการกระทำของลุงทุยทำให้ป้านีแกมีความสุขมากเหลือเกินครับท่านผู้ฟัง ทั้งสองคนเที่ยวในตัวจังหวัดจนถึงตอนเย็นจึงได้เดินทางกลับบ้าน พอทั้งคู่กลับมาถึงบ้านก็ปรากฏว่าเสี่ยหยันเสี่ยใหญ่เจ้าของธุรกิจเงินกู้นอกระบบ ซึ่งเป็นหัวหน้าของไอ้ยศและไอ้ทิวได้เดินทางมาหาลุงทุยและป้านี เสี่ยหยันขับรถสปอร์ตคู่ใจของแกมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของลุงทุยเมื่อลุงทุยและป้านีเห็นหน้าเสี่ยหยันมาอยู่ต่อหน้าทั้งคู่ก็ไม่ได้แสดงอาการวิตกหรือหวั่นกลัวอะไรเลย ทั้งคู่กล่าวทักทายเสี่ยหยันด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อ้าวเสี่ยหยัน ลมอะไรพัดเสี่ยหยันมาถึงที่นี่ได้ละจ๊ะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้า เจนี ฉันมาตามหาไอ้ทิวกับไอ้ยศ ลูกน้องของฉันน่ะ อยู่ดีๆมันสองคนก็หายหัวไปพร้อมๆกันเลย เงินทองที่ติดตัวก็มากมายหลายแสน นี่ฉันก็ถามบรรดาลูกหนี้ทุกคนแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันสองคนไปที่ไหน นี่ก็มาถามบ้านเจนีกับเฮียทุยเป็นบ้านสุดท้ายแล้ว เฮียทุยกับเจนีเจอมาสองคนหรือเปล่าล่ะ อ๋อไอ้ทิว ก็เจอนะจ๊ะเสี่ยหยัน หลายวันก่อนน่ะ ฉันก็คืนหนี้สินพร้อมกับดอกเบี้ยให้กับไอ้ยศจนหมดสิ้นทุกบาททุกสตางค์แล้ว แล้วอีกไม่กี่วันต่อมา ไอ้ทิวอ่ะ ฉันขอยืมเงินมันสองหมื่นแต่มันเอามาให้ฉันห้าหมื่นเราสองคนผัวเมียนั่งรอมันจนดึกดื่น ก็ไม่เห็นว่าไอ้ทิวมันจะมาละจ้ะเสี่ยหยัน ก็สรุปว่าไอ้ทิวไม่ได้เอาเงินมาให้ฉันสองคนผัวเมียนะจ๊ะเสี่ย อืม ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ามันสองคนเนี่ย ต้องโกงเงินฉันแน่นอน แล้วก็หนีหายไปแล้วนะสิ แล้วเสี่ยหยันไปดูที่บ้าน หรือบ้านของพรรคพวกมันบ้างหรือยังละจ๊ะ หามาหมดแล้วเจนนีแต่ก็ไม่มีใครเจอพวกมันสองคนเลย อ๋อ ถ้างั้นเราสองผัวเมียก็ไม่รู้จะช่วยเสี่ยหยันได้ละไงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเจนนีมันโกงเงินฉันไป ก็ไม่ทำให้มันสองคนรวยขึ้นหรอก เงินได้ไปแค่ไม่กี่แสน เออ แต่ว่าเฮียทุยยังอยากจะกู้เงินฉันอยู่หรือเปล่าล่ะ พอดีฉันเอาเงินมาด้วย อยู่ที่รถนี่เอง ถ้าจะเอาก็ตามฉันมาเลย ลุงทุยแกยิ้มมุมปากเบาๆครับท่านผู้ฟัง ก่อนที่แกจะพูดขึ้นมาว่า อ้าว ยืมสิเสี่ยหยัน เสี่ยใหญ่ใจดีมาให้ยืมถึงบ้าน ใครจะไม่เอาล่ะ แต่ฉันขอยืมห้าหมื่นนะเสี่ยหยัน ห้าหมื่นก็ได้พี่ทุย แต่ฉันเอาดอกร้อยละห้าสิบนะพี่ ได้เลยเสี่ยหยัน ไม่มีปัญหา ร้อยละหกสิบฉันก็เอาไหวจ้า งั้นก็โอเค เฮียทุยก็เดินตามฉันมาเอาเงินก็แล้วกันนะ พอทั้งคู่พูดกันจบ ก็เดินไปที่รถสปอร์ตคู่ใจของเสี่ยหยัน เสี่ยหยันเปิดประตูรถ พร้อมหยิบกระเป๋าเจมส์บอนด์ออกมา ลุงทุยแกถึงกับอ้าปากตาค้างเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง เมื่อเห็นเงินแบงค์พันเป็นปึกๆเป็นฟ่อนๆบรรจุอยู่ในกระเป๋าอย่างแน่นหนา คาดการณ์คร่าวๆเงินในกระเป๋าเจมส์บอนด์นั้น น่าจะมีอยู่หลายล้านบาทเลยทีเดียว เมื่อลุงทุยแกเห็นดังนั้น จึงเริ่มวางแผนหมายจะนำเงินเหล่านั้นมาเป็นของตนเองให้ได้ ลุงทุยแกทำการล่อหลอกเสี่ยหยันให้เข้าไปในบ้าน โอ้ เสี่ยหยัน เสี่ยหยันช่างใจดีจริงๆ ฉันต้องขอบใจเสี่ยหยันมากนะ ป่ะ เข้าไปในบ้านกินน้ำเย็นๆให้ชื่นใจซะก่อน แล้วค่อยกลับบ้านนะเสี่ยหยัน และด้วยความที่เสี่ยหยันแกไม่ได้ระแวงอะไรครับท่านผู้ฟัง บวกกับแกกำลังหิวน้ำอยู่พอดี แกจึงเข้าบ้านตามคำเชื้อเชิญของลุงทุยอย่างง่ายดาย ลุงทุยแกหลอกล่อให้เสี่ยหยันพูดคุยกับป้านีอยู่ครู่ใหญ่ ลุงทุยแกเดินไปหยิบมีดปอกผลไม้ที่ลับเอาไว้อย่างคมกริบออกมา แล้วลุงทุยแกก็ค่อยๆอ้อมไปอยู่ด้านหลังของเสี่ยหยัน พร้อมกับบรรจงใช้มีดปอกผลไม้ ปาดคอเสี่ยหยันอย่างเลือดเย็น เสี่ยหยันลงไปนอนชักดิ้นชักงอเหมือนกับไก่ถูกเชือดคอสักพักแกก็ขาดใจตาย ส่วนป้านีเมื่อเห็นเข้าดังนั้นแกก็รู้งานแกเอาผ้ามาทำความสะอาดคราบเลือดของเสี่ยหยันส่วนลุงทุยก็ลากร่างไร้วิญญาณของเสี่ยหยันเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับชำแหละร่างของเสี่ยหยันจนเสร็จเรียบร้อย จากนั้นลุงทุยก็เข้าไปเอาเงินในรถของเสี่ยหยันเงินนั้นมีจำนวนมากมายหลายล้านบาทเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง ลุงทุยแกเอารถเบนซ์คู่ใจของเสี่ยหยันไปทิ้งที่บึงใหญ่ท้ายหมู่บ้านเพื่อทำลายหลักฐาน หลังจากนั้นลุงทุยและป้านีแกสองคนผัวเมียก็ใช้ชีวิตตามปกติ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนการจากไปของเสี่ยหยันไอ้ทิวและไอ้ยศ ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนถามถึงเลยครับ จนหลายเดือนต่อมาลุงทุย กับป้านีก็ได้เลิกขายข้าวแกงและก็ได้ย้ายบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าคนทั้งคู่ย้ายไปอยู่ที่ไหน แต่ที่รู้ๆลุงทุยและป้านีแกทั้งสองคนคงใช้ชีวิตบนกองเงินกองทองและสุขสบายไปตลอดทั้งชาติ และก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า กรรมที่คนทั้งคู่ได้ทำเอาไว้ จะตามติดแกทั้งสองคนทันหรือเปล่าในชาตินี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ